สวัสดีครับ วันนี้มี Honor X เก้า เอ ห้า จี นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor นั่นเอง เปิดตัวแล้ววันนี้นะครับ เปิดจองแล้ววันนี้เช่นกัน และก็วางจำหน่ายปลายเดือนนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าโอเคไหม โอเคนะ เพราะว่าเขาได้ทั้งจอ OLED นะครับ ที่สามารถแสดงผลได้ดีเยี่ยม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ body design ต่างๆ บางเฉียบนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสเปค Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี แรม แปด นะครับ แล้วก็ความจุอยู่ที่ สองห้าหก คือใส่ความจุมาแบบใช้แบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะ เรื่องของการลงแอปพลิเคชันถ่ายภาพต่างๆ เดี๋ยวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บางคนไม่พอแล้วนะ แต่ตัวนี้เขาก็ใส่มาที่ สองห้าหก เนาะ คุ้มค่าดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงดีกว่านะ ตัวนี้เนี่ย ตัวจริงถือว่าดูพรีเมียมดีนะครับ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบโค้งเนาะ คล้ายกับ Honor เจ็ดสิบ ที่เขาเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายก่อนหน้านะ จริงๆมันใช้หน้าจอเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ นะจะเห็นว่าการแสดงผลต่างๆทำได้ดีทีเดียวนะ เรื่องของอมุมมองขอบต่างๆ ถือว่าก็นั่งบางนะ เวลาเราเล่นเกมดูหนังหรือใช้งานแอปพลิเคชันเข้าเว็บอะไรต่างๆ ถือว่าเต็มตาแล้วก็แสดงผลดีมากนะ มีกล้องหน้าที่ สิบหก ล้านพิกเซล เป็นเจาะรูแบบ punch hole นะครับ เวลาเราเล่นเกมแนวนอนอะไรเงี้ย มันจะไม่เกะกะ แล้วก็ body พรีเมียมต่างๆ ถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวนะ ตัวนี้บางไม่ถึง แปด มิล แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อเพียงตัวเดียวนะ คือ ยู เอส บี Type C ลำโพงมีตัวเดียวก็คือด้านล่างนะ ไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอนะ ต้องต้องบอกไว้ก่อน เหมือนจะมี ไอ อาร์ รีโมทด้านบนด้วยสำหรับใช้งานเป็นรีโมทควบคุมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็มีฝาหลังเป็นฝาหลังผิว matte สวยดีนะ เหมือนกันทั้งสองสีเลยก็คือสีอ่าอันนี้น่าจะเป็นสี Emerald Green เนาะแล้วก็มี Titanium Silver นี่มันคือสีนี้นะครับ ผิวคล้ายๆกันเลย ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ แล้วก็อ่า เรื่องของ finishing หรืออ่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผิวสัมผัสมันดีดูดีแบบดูดูดูหรูดูแพงเลย แล้วก็มีดีไซน์เป็นกล้อง circular นะ เหมือนกับ Mate สี่สิบ Pro หรือ Honor Magic สี่ นะครับ นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมีเคสด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือเคส Official นะ ที่ทาง Synnex เขาทำมาขายนะ ในชื่อของ S อะไรอะ S Gear นะครับ มีสองสีเนาะตามตัวเครื่องนะ ก็คือสีอ่าออกคล้ายๆเป็นแบบเป็นพาสเทลเนาะเหมือนเราไปคาเฟ่อะ
จะได้เข้าธีมเข้าธีมอ่า
เข้าธีมคาเฟ่มากเลยเออนะก็แล้วก็มีฝาแล้วก็มีเป็นขาตั้งด้วยเวลาเราใส่เคส แล้วก็เอาไว้ตั้งดูหนังหรือตั้งชาร์จก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ราคาไม่รู้เท่าไหร่น่าจะประมาณสามร้อยนะแต่จริงๆเขาแถมฟรีป่ะ
สามปี
แถมฟรีอ่าดีมากนะ
อ่า
ก็เท่ากับว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับ คือฟิล์มกันรอยเขาก็ติดมาให้แล้ว แล้วก็มีเคสแถมให้ด้วยนะครับ มีพวกกระเป๋าปงกระเป๋าเป้แถมให้ด้วยสำหรับใครที่จองไว้ แล้วก็มีประกันจอแตกด้วยอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อ่าส่วนระบบเนี่ยก็เขาก็มากับ Android สิบสอง นะ แล้วก็อ่าครอบด้วย Magic ยู ไอ นะครับ จริงๆอ่ะ Magic ยู ไอ ก็ถือว่าทำงานได้เร็วอยู่แล้ว เป็น ROM ที่ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของอ่า speed เรื่องของความเสถียร แล้วก็แน่นอนว่ามี Google Service ด้วยนะครับ ใช้งานแบบไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ สามารถลงแอปพลิเคชันใช้งานพวก Service ต่างๆ ได้เต็มที่ เปลี่ยนธีม เปลี่ยนอะไรต่างๆ ได้ตามปกติ มี Utility แอปต่างๆ ให้ใช้เหมือนกันนะครับ Setting ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ สามารถอัปตรงอัปเดตอะไรต่างๆ ได้ปกตินะครับ อันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะ เพราะว่าเคยรีวิวพวก Honor เจ็ดสิบ ไปแล้วไปดูกันได้นะครับ เหมือนกันเลยนะ สำหรับกล้องนะครับ กล้องเขามากับกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ก็เป็นกล้องที่ เกรดอยู่ระดับกลางๆนะครับ คือไม่ใช่เป็นกล้องที่แบบหวือหวาอลังการอะไรมาก แต่ใช้งานได้ดีนะครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพทั่วไปเนาะ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ ultra wide เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นเลนส์ที่ดีอะไรมากนะครับ มีไว้กันตายประมาณนี้ดีกว่า คือแต่ใส่มาก็ดีกว่าไม่ใส่นะ เพราะคู่แข่งเขาตัดออกไปเลยนะครับ แต่มีไว้บางทีก็ได้ใช้นะครับ แล้วก็วิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ที่ Full เอช ดี เนาะ อ่า ก็จะมีให้ตั้งค่าตรงนี้นะ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ค่าเฟรม โอ้ตายแล้วทำไมถ่ายได้แค่ สามสิบ เฟรมเนี่ย จริงๆน่าจะถ่ายได้ หกสิบ เฟรมนะจะดูperfect กว่านี้นะครับ แล้วก็มีหลายวิดีโอหลายคำว่าหลายวิดีโอก็คือเป็นเป็น dual video นั่นเองนะครับ คือถ่ายกล้องหลังหนึ่งแล้วก็กล้องหน้าเนาะ สามารถถ่าย vlog อะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะคือ Super Macro มีโหมดถ่าย vlog ด้วยนะครับ แล้วก็โหมด Pro โอเค ครบเลย โอเคสำหรับกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็ สิบหก ล้านพิกเซลเนาะ อ่าเรามากดที่รูปภาพนะครับ กดถ่ายภาพบุคคล อ่า โอเค ในกล้องก็จะมี bokeh มี beauty ต่างๆ ตามปกตินะครับ เหมือนกับมือถือทั่วไป แล้วก็มีโหมดกลางคืนด้วย ซึ่งโหมดกลางคืนเนี่ยจะทำงานได้เฉพาะกล้องหลักเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีปรับรูรับแสง แบบ manual อันนี้จะเป็นแบบจำลองนะครับ ไม่ได้มีอะไร ซึ่งกล้องเนี่ยก็ต้องสรุปว่าเป็นกล้องที่อยู่ในเกรดกลางๆนะครับ คือไม่ใช่กล้องที่คุณภาพสูงมาก แต่ก็ตามราคาแหละนะครับ โอเค อื่นๆก็ไม่ได้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ เดี๋ยวไว้ลองเล่นเต็มๆ แล้วจะมาแชร์กันอีกทีหนึ่ง ซึ่งราคาก็อย่างที่บอกไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มี สอง สี แล้วก็มีหูฟังอีกรุ่นหนึ่ง อ่า จริงๆมันมีโชว์นี่อันหนึ่งนะ ก็คืออะไรอ่ะ Honor Buds Choice อะไรสักอย่างสามอะไรสักอย่างนี่แหละ ราคาอยู่ที่พันสองร้อย พันสองร้อยเก้าสิบ
พันสองร้อยเก้าสิบ
อ่า ก็เป็น True Wireless ที่basic นะครับ หน้าตาก็เรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ ชาร์จ Type C แล้วก็มาใช้ Companion กับของ Honor ได้นะครับ จะมีแอปอะไรต่างๆด้วย โอเคเนาะ ซึ่งตัวจริงของเขาเนี่ยก็ หน้าตาก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ ตัวนี้ไม่มี เอ เอ็น ซี นะครับ ตามราคา อ่า ก็เป็น Companion ที่วางจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับ อ่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับสำหรับ Honor X เก้า เอ ห้า จี ถ้าได้มารีวิวเต็มๆ เดี๋ยวจะเอามาแชร์กันอีกที สวัสดีครับ